อ่ะต่อมาดีกว่านะคะ กับสาวตัวเล็กอย่างสาวออมนั่นเองนะคะ หลายคนก็บอกว่านี่จะรู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้นะคะคู่จิ้นอย่างหนุ่มไม้เขาบอกว่าป่วยหนักไม่สบายเลย เลือดกำเดาเขาบอกว่าไหลออกมาเป็นก้อนเลยนะคะคุณแม่ที่ประเทศจีนนะคะอ่ะเรื่องนี้จะเป็นยังไงไปถามสาวออมค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เรื่องล่าสุดกับพี่พีทเป็นไงบ้างคะ
เพิ่งไปถ่าย โอ้โห โดนศอกไปที่กกหูค่ะ คือมันจะเป็นฉาก เมื่อวานถ่ายฉากที่แบบแย่งโทรศัพท์มือถือกัน แล้วแค่แย่งอ่ะลีลาจะเยอะมากค่ะผู้กำกับพี่นายก็จะแบบดีไซน์ว่าแบบต้องแย่งตะปบเอาหัวจับกดลงบนบนฟูกอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันมัน action มันเยอะค่ะ
ค่ะแต่ร่วมงานกันโอเคเนาะ
สนุกมากค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้ได้ร่วมงานกันอย่างพีทเขาก็เป็น
เรื่องแรกของเขา
ละครเรื่องแรกใช่ออมเรื่องที่สอง
ค่ะก็เป็นเจดัน
ค่ะ ไม่ขนาดนั้นนี่คือเราต้องช่วยกันเนี่ยจับมือ tag team
เออแล้วคู่จิ้นนะคะพี่ไม้พี่ไม้ไปจีนนู่นนั่นนี่ตลอดแบบ
ค่ะ ก็
โอเคสุขภาพ
นะทำงานอยู่จีน
อืม
มีอะไรแบบเร่งด่วนก็บินกลับมาวันสองวัน แล้วก็บินกลับไปจีน
นึกว่าภูเก็ต
<laughs> บินแบบเหมือนภูเก็ตเชียงใหม่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นห่วงสุขภาพเพื่อนไหมคะ
เออเรารู้ว่าเขาขี้โรคอ่ะ เนาะไม่ขี้โรคใช่ไหมคะ
เขาเขาเดินทางบ่อยด้วยแหละมันนู่นนั่นนี่
ไม่ดูขี้โรคอ่ะ ใช่ ก็เนี่ยล่าสุดอยู่อยู่ประเทศไทยแล้วถ่ายรูปส่งมาในกรุ๊ปเป็นแบบรูปเลือดกำเดา
อุ้ย
บอกว่าไหลทุกวัน ไม่เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าที่ไปอ่ะเป็นที่ที่แบบความกดอากาศต่ำ
เออเพราะมันสูงใช่
มันสูง อะไรอย่างเงี้ยเลือดกำเดาไหลทุกวัน
เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> สงสาร
โหดมากอืมค่ะเอาพูดถึงหลานบ้างเพิ่งวันเกิดไปแม็กเซลตั้งใจจะมีอะไรเป็นของขวัญให้ไหมคะ
จริงๆอ่ะไม่รู้คือออมอาจจะเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยรู้วันเกิด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่แต่รู้อีกทีคือเห็นไหมอ่ะ
อ่า
ลงลงอ่า Happy Birthday Maxwell
อย่างเงี้ย
ค่ะก็เข้าก็เข้าไปดูเข้าไปคือชอบแอบเข้าไปดูรูป
อืมนะจ๊ะ
อืม เขาก็เป็นกำลังใจให้กันอยู่นะคะอืม
ฮะอืมนะฮะ